รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด @nattaauto
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะรถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะ หยิบ MG ZS ค่ะ ปี 2018 ตัวท็อปสุดเลยค่ะ รุ่น X SUNROOF เลยนะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันค่ะสำหรับบ้านไหนนะคะที่อยากได้ MG นะคะ เพราะว่าออปชั่นแน่นฟังก์ชันดีนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมีมาในคันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงตามอ้อยมารีวิวกันเลยค่ะ ว่ามันจะน่าสนใจขนาดไหนนะคะ เรามากันที่ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ รถสีขาวใสๆอะค่ะ มาพร้อมกับโคมไฟหน้าที่มีความใสเหมือนกันทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะคะ ตัวโคมไฟหน้านะคะ จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็ไฟ daytime ที่เป็นเส้น LED นะคะ ดูส่องสว่างและสวยงามมากๆค่ะ ตัวกันชนด้านล่างนะคะ ก็จะได้ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะกาบกันชนด้านล่างตรงนี้จะเป็นสีดำออกดำด้านๆนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะมากันที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้ามีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ เป็นรูปตัวยูเลยค่ะ คล้ายๆ แบบว่ารถยิ้มอยู่เลยอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ MG ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ป้ายทะเบียนคันนี้นะคะ ป้ายสวยด้วยนะ ได้เลข 3 ตัวด้วย ป้ายนี้เอาไปเลยนะคะ เราก็คือให้ติดกับรถไปเลยนะ ไม่ได้มีเปลี่ยนป้ายหรือสลับออกนะคะ มากันที่ด้านข้างตัวรถค่ะ ล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะของ MG จากโรงงานเลยค่ะ เป็นแม็กขอบ 17 สี two-tone นะคะ เป็นสีดำตัดกับสีเงินแบบนี้เลยนะคะ ตัวสภาพล้อเนี่ยใหม่ค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดค่ะ แต่ว่าคันนี้สภาพยางอ้อยว่ามันแบบถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ เดี๋ยวใครที่ซื้อคันนี้ไปเดี๋ยวอ้อยเปลี่ยนยางใหม่ให้หมดเลยค่ะ4เส้นเลยนะ ย้ำนะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นนะคะ ด้านในนะคะ ซุ้มล้อไม่มีการรั่วซึมของโช้คนะคะ ทุกอย่างยังคงสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ฝาครอบกระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยของผู้ขับขี่ให้เห็นรถเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ กุญแจนะคะ เข้ารถนะ สามารถกดล็อกและปลดล็อกจากมือจับจากตัวรีโมทได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถกันนะ ภายในคันนี้เป็น two-tone นะคะดำตัดน้ำตาลนะคะ เป็นหนังเลยนะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ นี่เลยโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ เห็นอาร์คชัดๆ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะ อ้อยบอกเลยว่ารถทุกคันของที่ร้านนะคะ อ้อยการันตีโครงสร้างหมดนะ ถ้าชนมาโครงสร้างผิดเพี้ยน อ้อยจะบอกว่าชนเลยนะคะ แต่คันนี้คือเดิมแน่นอนค่ะ ประตูบานต่อไปนะคะแผงข้างสะอาดสะอาดแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะเอามือลูบคือทุกอย่างคือไม่เหนียวไม่เยิ้มด้วยนะคะ ถือว่าสมบูรณ์มากๆค่ะ โอเค มาต่อกันที่โครงสร้างเลยนะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ MG ZS นะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งเดียวกับคนขับนะคะ รองรับน้ำมันเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์9195 E20 ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเติมเลยนะ เรามาต่อกันที่ด้านท้ายตัวรถกันนะคะ คันนี้เหมือนมีชุดแต่งมานะ มีสเกิร์ตคลุมมาปลายท่อคู่นะคะ ดูสปอร์ตและดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนความปลอดภัยด้านหลังนะคะ ได้เซ็นเซอร์มาทั้งหมด 3 จุดเลยค่ะ เวลาที่เข้าถอยนะคะ ก็จะมีเสียงเตือนด้วยนะ ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ ยังได้ในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาอีกนะคะ ได้ทั้งภาพทั้งเสียงถอยจอดอย่างแม่นยำสบายใจแน่นอนค่ะ ฝาท้ายนะคะ เวลาเปิดนะคะ เปิดง่ายมากๆ แค่กดเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วยกขึ้นได้เลยนะ ว้าว ท้ายกว้างมาก เก็บของได้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับแผงบังสัมภาระท้ายนะคะ ก็ช่วยในการบังของที่แบบว่าเราจำเป็นที่จะต้องใส่ไว้แบบไม่อยากให้ใครเห็นหรือว่าของมีค่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็บังได้เลยนะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นล้ออะไหล่นะคะ แล้วก็แม่แรงอุปกรณ์การเปลี่ยนล้อทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ มาต่อกันที่โครงสร้างนะ เห็นไหมคะว่าน็อตเดิมนะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะคะ อาร์คเดิมจากฝาท้ายทุกอย่างยังคงสภาพที่สมบูรณ์และครบเลยนะคะ โครงสร้างเดิมหมดเลยนะ รถสวยมากๆเลยได้สีขาวด้วยนะ สปอยเลอร์หลังนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ก็ดูตัดกับตัวรถดี เพราะว่าตัวหลังคาก็เป็นสีดำนะคะ ก็สวยงามมากๆค่ะ มาต่อกันที่ประตูบานต่อไปนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ เห็นอาร์คชัดๆนะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ทุกอย่างยังคงสภาพที่สมบูรณ์อยู่เลยค่ะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยนะ สีเต็มทั้งคันเลยนะคะ คันนี้ไม่มีแผลสดไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ก็ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ทุกอย่างยังคงสภาพที่สมบูรณ์หมดเลย ลูกค้าแค่ maintenance คือการถ้าบางคนมองว่าเฮ้ยอยาก restart จากตัวเองก็รถไปถ่ายของเหลวนะคะ แล้วเริ่มใหม่จากตัวเองได้เลยค่ะ ก็แค่นั้นเองเนาะมาต่อที่แผงข้างค่ะ สภาพแผงข้างนะคะ สะอาดสะอาดเหมือนกันค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ โครงสร้างนะคะ นี่เลยเห็นอาร์คชัดๆนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ รถ body สวยๆ สีสวยๆ ออปชั่นแน่น ๆ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูความสวยสดที่ห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ เรามาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเบนซินนะคะ ความเดิมนะคะจากการใช้งานมาเลยนะ คือห้องเครื่องเนี่ยมันก็จะมีการเลอะฝุ่นบ้างทั่วไปนะคะ แต่ว่ารับประกันว่าไม่มีความเยิ้มนะคะ ไม่มีการรั่วซึมจากการใช้งานมาที่หนักเลยค่ะเพื่อนๆ ใครที่ได้ไปก็คือเอารถเข้าไปศูนย์บริการ MG เช็คระยะดูแลต่อได้เลยนะคะ มาต่อกันที่โครงสร้างด้านหน้าค่ะนี่เลยนะ น็อตเดิมนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะคะน็อตเดิมจากโรงงานฝาด้านข้างน็อตเดิมนะคะคานหน้าสติกเกอร์มอกยังอยู่ครบนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบหมดเลย body สวยมากๆเลยค่ะคันนี้สีเดิมสีเต็มด้วยนะคะ สีบางเดิมทั้งคันเลยด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถกันต่อดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ มาที่ภายในตัวรถกันนะคะ ภายในเป็น two-tone ค่ะ สีน้ำตาลตัดกับสีดำอย่างที่บอกเลยคือภายในสวยมากๆเลยนะ คือไอ้ว่าไอ้ชอบความที่มันเป็น two-tone นะ มันดูแปลกตาดี ปกติจะเจอแต่แบบเฮ้ยคอนโซลดำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่เนี้ยคือตัวเบาะเนี่ยเขาเล่นเป็น two-tone เลย ก็คือตัวหนังสัมผัสตรงเนี้ยค่ะ เป็นสีน้ำตาลออกเข้มๆนะคะ แล้วก็ตัวด้านข้างเนี่ยเป็นหนังสีดำนะ สภาพเบาะทั้งสองฝั่งนะคะ ปีกคนขับทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับนะคะ ไม่มีการยุบตัวหรือทรุดตัวนะคะฟองน้ำนี่แข็งๆอยู่เลยนะ ได้ก็คือไม่มีการแบบว่าหลุดลุ่ยเลยนะคะ ทุกอย่างยังคงสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มากันที่ด้านหน้าของอ้อยนะ ตัวคอนโซลหน้าก็เช่นกันนะ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้คืออ้อยชอบมากๆเลยอ้อยว่าอ้อยรู้สึกว่าสีมันดูสวยดีนะ แล้วก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดค่ะ หน้าจอตรงนี้นะคะ เป็นแบบ iSmart ด้วยสามารถเชื่อมต่อนะคะ ตัวโทรศัพท์เรานะ รับสายวางสายบลูทูธนะคะ ฟังก์ชันมีให้เล่นคือเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับ MG คันนี้นะ ถัดมาด้านล่างค่ะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมระบบแอร์ทั้งหมดเลยค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะ เบรกมือที่วางแก้ว ช่องเก็บของคือครบครันเลย เฮ้ย ตรงนี้คือเจ๋งอะน่าจะเป็น feel เหมือนที่วางการ์ดหรือแบบบางคนขึ้นทางด่วนอะไรอย่างนี้เนาะก็เสียบไว้แบบจะได้ไม่ต้องมานั่งควานหาไอ้ว่ามันก็โอเคนะออกแบบมาครอบคลุมดีนะคะ มาที่ด้านหน้าของอ้อยนะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะจับถนัดมือเหมือนกันนะคะ ลื่นมือด้วยไม่มีรอยถลอกเลยนะ ฝั่งซ้ายจะเป็นระบบควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ตัวหน้าจอเลยเปลี่ยนคลื่นเพิ่มเสียงลดเสียงปิดเพปิดเสียงอะไรอย่างนี้นะคะ จากฝั่งนี้ทั้งหมดเลย ฝั่งขวาจะมีระบบ voice control ด้วยค่ะ ใช้เสียงแบบว่าสั่งงานเปิดหลังคานู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าคันนี้ได้เป็นแบบหลังคาซันรูฟด้วยนะคะ สามารถสั่งงานด้วยเสียงให้เขาเปิดได้เลยนะ คือถ้าใช้ฟังก์ชันภาษาไทยก็อาจจะบอกว่าเปิดหลังคา ปิดหลังคาอะไรประมาณนี้นะ คือลองเล่นดูไอ้ว่าลูกเล่นมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ถือว่าคุ้มมากกับเงินที่จ่ายไปนะ ได้ฟังก์ชันได้ออปชันเยอะมากๆเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 89,362 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ รถปี 2018 19 20 21 ปีนี้ 22 แล้ว 4 ปีก็เฉลี่ยปีละ 20,000 โล ก็ถือว่าวิ่งตามเกณฑ์ทั่วไปเลยค่ะ ลูกค้าไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะคะ ฝั่งขวาสุดของอ้อยตรงนี้นะ ก็จะเป็นสวิตช์ปรับกระจกค่ะ ฝั่งทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับ แล้วก็สามารถปรับพับได้ด้วย ระบบไฟสามารถปรับได้ด้วยนะคะ ถือว่าฟังก์ชันครบจริงๆนะอ้อยว่าคือมันมีทุกอย่างเลยอะแล้วก็ขวาสุดเลยตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับกระจกนะคะฝั่งซ้ายแล้วทั้ง 4 บานเลยอะค่ะ ใช้ปรับจากตรงนี้ได้หมดเลยนะ central lock แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ ด้านล่างนะคะก้านอันนี้นะคะ เป็นระบบ Cruise Control ค่ะ เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ สามารถล็อกความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่สภาพเบาะด้านหลังกันนะคะ สภาพเบาะก็ตึงๆเหมือนด้านหน้าเลยค่ะ <laughs> ไม่มีย่นไม่มีแตก ไม่มีตะเข็บแตกหรือด้ายหลุดลุ่ยเลยนะคะ สภาพใหม่มากๆค่ะ แล้วก็มี ISOFIX สองฝั่งค่ะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะ หลังคาสลูปไอ้ว่ามันทีแบบกลางคืนอะถ้าถามส่วนตัวไอ้นะไอ้จะใช้แบบช่วงกลางคืนเยอะกว่า เพราะว่า feel มันแบบไม่ชอบความมืดเนาะเราก็เปิดหลังคาแบบนี้เลยนี่เลยเพื่อนๆเป็นไง สุดไปถึงข้างหลังเลยนะคะ คือสุดไปเลยแถวแถวหลังคือหลังแบบว่าเปิด open แบบว่าเห็นชัดเจนมากๆเลยนะคะ ถือว่าครอบคลุมมากๆ โอเค ยังไงเดี๋ยวไอ้ลองไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างกันดีกว่านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูไอ้รีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะ เดี๋ยวไอ้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ไอ้อยู่กับเจ้า MG ZS ตัว X SUNROOF ปี 2018 สีขาวเลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ราคาพิเศษว้าวๆเลยค่ะ เพื่อนๆ อยากได้ดูนะคะ คลิปนี้ขายเพียงแค่ 469,000 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะ ออปชั่นแน่นๆ รถปีใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้ body เดิมๆ แบบนี้ 469,000 บาทค่ะ โปรโมชั่นดีๆ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะณัฎฐาออโต้นะคะ ยังมีดอกเบี้ย 0%ค่ะ ให้ลูกค้าฟรีไปเลยค่ะ 1 ปีแรกค่ะ หรืออยากได้ดอกเบี้ยพิเศษตลอดด้วยสัญญาค่ะ ให้ยาวนานสูงสุดกันที่ 5 ปีไปเลยค่ะ 2.79 นะคะ หรืออยากผ่อนสบายๆค่ะ เราก็ให้ลูกค้าผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ 84 เดือนเลยค่ะ อยากได้โปรแบบไหนนะคะ ถูกใจแบบไหนเข้ามาคุยกันค่ะ หรือปรึกษาเรื่องการยื่นเอกสารไฟแนนซ์นะคะณัฎฐาออโต้ยินดีให้บริการมากๆเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ดูแล้วอยากได้รถแล้วโทรหาอ้อยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 062 ค่ะ 564 6455 นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @ณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยค่ะ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ สามารถซื้อรถกับณัฎฐาออโต้ได้เลยค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะ ส่งรถให้ฟรีกันถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ยังไงอ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.